สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คู่เหมาะสมถูกถล่มสิ้นซาก วันนี้พบกับผู้ใหญ่หมู่สี่ครับ มาอีกครั้งผู้ใหญ่หมู่สี่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่สี่ วันนี้ ผู้ที่จัดคู่เหมาะสมก็คือฝ่ายมหอตขั้นเทพนะครับ คู่เหมาะสมเป็นยังไงนะครับ ทำไมถูกถล่มสิ้นซากอ่ะติดตามดูครับ ทุกเกมนั้น ทาง โปรแกรมหมอฮอตขั้นเทพจะจัดให้นะครับว่า จะ ใช้ระดับไหนนะครับในการต่อสู้กัน แมตช์นี้เช่นเดียวกันนะครับ จัดให้ผู้ใหญ่หมู่สี่เล่น จัดอย่างนี้เป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจครับ ชมสนุกสนุกครับไม่มีอะไรพิเศษ ชมสนุกสนุก อืมนะครับ ลูกเกมผู้ใหญ่หมู่สี่ดูจะดูดีกว่า นี่นะครับ ในแหลกกินสองแล้ว อย่างนี้ลำบากแน่นะครับสำหรับหมากฮอตกันเทพ โอ้โห ผู้ใหญ่หมู่สี่สกัดไว้หมดครับ ให้กินฟรี มาฟรีเลย กินฟรีอีกครับคงจะกินให้จบๆนะครับ กินให้จบๆไปเลยกระดานนี้ก็ถือว่า หมากฮอตกันเทพทิ้งแล้วครับ ผู้ใหญ่หมู่สี่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ครับ ไปชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ ครับจะเป็นอย่างไรนะครับกระดานที่สองส่วนกระดานที่หนึ่งนั้น ค่อนข้างจะง่ายได้ นี่ครับคือความเหมาะสมของหมาฮอตกันเทพจัดให้นะครับ ลองให้ผู้ใหญ่ เทสดูแล้วเขาก็จัดความเหมาะสมให้เลย เอาจริงก็ผู้ใหญ่จัดการยังไงนะครับ อืม สกัดไว้ก่อนครับ อ้าวให้กิน ให้กินอย่างนี้ก็สบายเลยครับ ให้กินอีก อืม กระดานนี้น่าจะเป็นกระดานที่ง่ายอีกกระดานหนึ่งสำหรับ น่านะครับมาแล้วผู้ใหญ่ผู้สี่กินสอง เขาได้กินหนึ่ง อืมครับ เหมาะสมยังไงนะครับดูไม่ออกเหมือนกัน เป็นกระดานที่สองนะให้กินฟรีอีกแล้วครับ โอ้โหกินอย่างนี้ลาบคาบเลยครับเรียบร้อยแล้วครับผู้ใหญ่หมู่สี่ขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สาม แป๊บเดียวสองศูนย์แล้ว กระดานที่สามจะเป็นอย่างไร กลับมาดูว่าขั้นเทพจะมีอะไรพิเศษไหมนะครับหลังจากถูกนำไปแล้ว สองศูนย์ อ้าวเข้ามาอย่างนี้โดนกินฟรีด้วยครับ อืม ยังไงนะครับกระดานนี้ จัดให้ความเหมาะสมอย่างไรนะครับดูไม่ออกเหมือนกัน นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจนะครับอากอดกันเทพ เล่นอย่างสนุกสนุกนะครับเล่นกันให้สนุก ไม่มี การพนันมาเจือปนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ หลอกให้ขั้นเทพเข้ามานะครับ ถ้าขั้นเทพเข้ามา ยี่สิบสองนี่โดนแน่ๆอ่าเข้ามาจริงๆครับ <laughs> ขั้นเทพเข้ามาโดนแล้วครับ โดนแล้ว เอ๊ยยังไงขั้นเทพวันนี้ จัดผู้เล่นมายังไงนะครับ ให้กินอย่างนี้ก็จบเหตุครับ โอ้ไปกินอีกนะครับอย่างนี้กินอีกก็โดนเรียบร้อยนะครับกระดานนี้ อย่างนี้ผู้ใหญ่หมู่สี่ขึ้นนับ สามศูนย์ครับ กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย วันนี้เล่นกันยาวๆนะครับ สี่กระดาน สองคู่นะครับ ผู้ใหญ่เล่นกับสองคนนะครับคนที่หนึ่งพลาดแพ้ไปแล้ว คนที่สองจัดให้มาอีกก็เนี่ยครับกำลังจะ กำลังโดนนะครับโดนไปแล้วเนี่ย กินฟรี เป็นความพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของหมากฮอสขั้นเทพที่จัดคู่ต่อสู้มาให้ ผู้ใหญ่หมู่สี่เล่นงานนะครับ อืมดูดิครับ กระดานนี้ก็ ก็คงจะลำบากเหมือนเดิมนะ สำหรับหมากฮอสขั้นเทพ จัดโปรแกรมแบบนี้ อืม อย่างนี้ก็ต้องเส้นสักหน่อยนะครับ จะเส้นแล้วครับ คนแรกเพื่อจะเข้าฮอตได้ราบรื่นนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห กินสองอีกครับ เรียบร้อยแล้วกระดานนี้นะครับ กระดานสุดท้ายด้วย แปลว่าขั้นเทพไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรเล่นแล้วจบแล้วครับขั้นเทพนะครับ จบเกม ผู้ใหญ่หมู่สี่ชนะขาดลอย สี่ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ